ดงสัก มีแรงกว่านี้ไหม
อ่าฮะ
อันนี้แรงสุดแล้วหรือเปล่า
ยังไม่แรงสุดอันนี้
พร้อมนะพร้อมนะ
ให้โอกาสแก้ตัวหนึ่งเพลงลูก เฮ้ย นั่นไงว่าแล้ว ว่าแล้วว่ามีของดีคนนี้
มาแรงว่ะ
คิ้วโก้หน้ากลมผมยาวจ้องตาละโอ้โหสาวบางโพนั้นโก้จริงๆยิ้มมีเสน่ห์เก๋เกินมองข้ามถามใครดูได้สวยไปทุกสิ่ง รูปทรงสง่าและหน้าตางามยิ่งยิ่งได้มาเปรียบอาชีพสาวบางโพ
สาวบางโพเต้นรอจังหวะด้วยลูกสาวบางโพ
สาวสาวจ๋า วันสะโพกอกจู ไม่น่าเลยมาหลงรักสาวบางโพสาวบางโพนั่นโก้จริงๆเฮ้ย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 ว่าสาวบางโพนั่นโก้จริงๆคิ้วโก้หน้าโกไม่เห็นนะ จ้องตาเราโหสาวบางโพนั่นโก้จริงๆยิ้มมีเสน่ห์เก๋เกินมองข้ามช้ำใครดูได้สวยไปทุกสิ่ง รูปทรงสง่าและหน้าตางามยิ่งยิ่งได้มาเปรียบเทียบสาวบางโพ โอ้ยน้องเสื้อขาวด้านหลังสุดยอดเหมือนกันนะ วัดสะโพกอกจู ไม่น่าเลยมาหลงรักสาวบางโพสาวบางโพนั่นโก้จริงๆเฮ้ยเฮ้ยโก้ว่าสาวบางโพนั่นโก้จริงๆ เฮ้ย คิ้วโก้หน้ากลมผมงามจ้องตาละโอ้โหสาวบางโพนั่นโก้จริงๆยิ้มมีเสน่ห์เก๋เกินมองข้ามถามใครดูได้สวยไปทุกสิ่ง หันหลังลูกหันหลังไป รูปทรงสง่าและหน้าตางามยิ่งยิ่งได้มาเปรียบเทียบสาวบางโพรอดนตรีด้วยลูก ฮะ วันสะโพกอกจู ไม่น่าเลย สาวบางโพสาวบางโพนั่นโก้จริงๆเฮ้ย ว่าสาวบางโพนั่นโก้จริงๆ เอ้าสาวบางโพนั่นโก้จริงๆสาวบางโพนั่นโก้จริงๆ
หนูฟังพี่นะ
ว่าไงนะ
หนูเต้นรอจังหวะพี่นิดนึงลูก เต้นรอจังหวะนะ
นิดนึงลูกนิดนึงนิดนึงเออ
เต้นตามนะ
เออ ไป
มันก็ยังไม่รอจังหวะอีกเอาใหม่เฮ้ยเฮ้ย
เชิญงานเพลงนี้กับสาวสาวเสน่ห์ครับผมแม่ห้างแม่ห้าง เฮ้ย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 
กูยอม
ปล่อยน้องมันไปเถอะ กูต้องไปด้วยใช่ไหม ปลื้มใจจังมาเจอแม่ห้างแต่จังเต็มตาหล่อนนั้นอายุเอาไว้เราก็เกินสาวสองหน้าตาท่าทางก็เท่แถมมีเสน่ห์เป็นของเจ้าของเดิมที่เคยครอบครองเขาปล่อยให้น้องเรามาได้ไงกันเจ้าของคนเดิมเขาปล่อยให้น้องมาได้ไงกันแจ่มจันทร์ละนะจ้าพิมพ์ใจมองไงแล้วก็ดูอวบอันปืนไฟแล้วคล้ายแหลกลานหน้าไฟนะฟันละพัวพันลายเทแม่ห้างมหาเสน่ห์ที่กว่าสาวๆนักเรียนมอ
ไม่ห้ามทางเจ้า
จากว่าสาวๆโอ้น้องไอ้คิดต่อก็จำสาวแม่ห่างคนงามคำแพงเอ่ยเคยมีแฟนก็ตามแล้วมันธรรมดาเราเกิดแล้วตามนางเอ่ยเมื่อแต่เมื่อก่อนก็พอก็เป็นตะขาหักให้หากใจไว้ก็บ่ฟังได้น้องเอ่ยอ้ายวางเฉยแม่ห่างคนไทย
สาวนักเรียนหอ
สับไอใจไม่เพียงในไกลแล้วไม่พูดไม่คุย เราสวยสวยต้องชมมาดูแล้วก็หูเลยเนาะเนื้อเย็นแล้วถึงเป็นแม่ห้างแต่บอดไอห่างคือกระทอประสบการณ์ก็คงมาพอแต่พี่นี่น้องก็เลยนิยมนิยมนิยมเอาพี่แสนนิยมอยากแลอยากลุ้นอยากลองอยากจองแล้วไปคู่สะสมแม่ห้างแล้วเป็นสาวตาคมเป็นหนึ่งในล้านมาแล้วแก้วตาที่มีรักที่ผ่านมาบ่เป็นปัญหาใดๆเลยปัญหาบ่มีบ่มีปัญหาอย่างเลย
เอาไปลูกเอาเลย
เอาเคยโอ้ว่าสาวแม่ห้างนางกิน
เฮ้ยเอวมาเอวมา เอวมา
ที่นี่เด็ดสมบอกการนักปีเลยติดอยู่ที่บางอาพอเฮ้ยถึงจ้า
เฮ้ยถึงจ้าอุ้ย
ถึงจ้า จ้า จ้า จ้า
แป๊บนึงนะแป๊บนึงแป๊บ
อะไรอ่ะ
เหมือนได้กลิ่นปลาเค็มไหม
ลอยมาเหมือนกันนะ มาจากไหนไม่รู้นะ
ไอหินหายไป เอายังอยู่
ยังอยู่ยังอยู่ ไหน ใช่แถวนี้ไหม
อืม
โอ้โห ไอ้บ้าอย่าไปใส่ร้ายน้อง
บอกว่าให้น้องก่อนขึ้นเวที
อย่าไปใส่ร้ายน้อง
มีใครทอดปลาเค็มหรือเปล่าคะ ไม่ไม่มีใช่ไหม อ่ะ แรงมากคุณพี่
อ๋อกินไม่ได้มาจากข้างบน
เมื่อกี้
ทำไมจ๊ะ
เราเต้นผิดจังหวะเอ๊ะไฟดับ โอ้ย ขอโทษนะคะ
ครับ
วันฮาโลวีนผ่านไปแล้วพี่
<laughs>
เมื่อกี้หนูเต้นผิดจังหวะลูกแต่การเต้นจริงๆอ่ะหนูต้องนอนราบลงกับพื้น นอนนอน
เออ
อ่าถูกต้องอ่าถูกต้อง กูยังไม่ได้สั่งเลยมึงก็รีบเต้นเหลือเกินเนาะ แม่อยู่ไหนคะแม่อยู่ไหน
ช้าๆลูกช้า
อดอะไรตายอยากไม่เคยให้ลูกเต้นเลยเหรอคะ นอนใหม่อย่าเพิ่งเต้นนะเดี๋ยวพี่ส่งสัญญาณแล้วค่อยเต้นโอเคไหม
ๆช้าๆลูกช้าๆเออ
โอเคนะ
ทีละสเต็ป
อืม
โอ้โห โอเค อย่าไปเปิด
คุณพี่ใส่ทองกระเส้นเบลเริ่มไม่ซื้อกางเกงในให้ลูกใหม่เลยเหรอคะ เตรียมตัวลูกนะ
ช้าๆลูกช้าๆเออ
เอาช้าๆก่อนนะโอเคไป
มา โอ้โห
ไม่รอจังหวะกูเลย หนูหันไปดูหน้ามือกองพี่ตีไม่ถูกแล้ว อะไรนะแม่ รอจังหวะนะลูกเขาบอกได้ยินไหมพร้อมนะ
เออ
เบาๆนะ
ช้าๆเออดูพี่เฟิร์สดูพี่เฟิร์ส ได้ มา มาเฮ้
ไป
คำเอ้ยโอว่าสาวแม่ห้างละทางมีน้ำมีดีดีเดิมสมภาการ น้ำปีคือสิ่งที่พี่ต้องการพอเคยถึกจ้า ถึกจ้า ถึกจ้าจ้าจ้า ถึกจ้าถึกจ้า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 ถึกจ้า
เหนื่อยไหมลูก
ว่าไงจ๊ะ
เหนื่อยไหม สู้ๆนะเข้ามาทางนี้แล้วอ่ะ ต้องสู้หน่อยหรือเปล่า เดี๋ยววันหนึ่งหนูอาจจะได้ขึ้นป้ายแบบนั้นก็ได้ลูก
อะไร คนบ้าอะไรตกใจหน้าตัวเอง
ขอโทษนะคะ รอบหน้ารบกวนขึ้นป้ายหน้าใหม่ด้วยนะคะ
ครับผม มันนานๆแล้ว
เวลาขึ้นป้ายหน้าเก่ามันเขินค่ะ
ดูน้องนับตังค์แล้วนะ
แม่ไหนแม่แม่พี่เป็นแม่จริงเหรอคะ
อันนี้เรื่องจริงใช่ไหม
พี่นี่หนูถามความจริงแม่หนูอยู่ไหนลูก แม่ขายของอยู่
อ๋อ
โอ้อะไรนะแม่ตัวปลอม แม่ปลอม หนู เงินที่ได้ไปอ่ะ ซื้อเกงในใหม่เชื่อพี่ เชื่อไหม เดี๋ยวพี่ซื้อให้ก็ได้ที่นี่มีร้านขายไหมคะซื้อให้น้องสองโหล เวลาเต้นน่ะพี่จะบอกนะการเต้นน่ะเราต้องมี step นะ
เออ
step คือรอจังหวะ หนูไม่ดูหน้ามือกองพี่ตีไม่ถึงตีผิดตีผิดอยู่นี่นะคะ ช้าช้า ช้ากว่านี้เดี๋ยวดูพี่นะหนูอย่าเพิ่งเต้นนะฟังนะชอบลักลอบเต้นตลอดเราอะ ดูพี่นะเอาแบบช้าๆอย่าเพิ่งสิเฮ้ย นี่กระโดดจังเลย
เออเฮ้ย
ดูพี่ก่อนอยู่เฉยๆนะ
ดูก่อนลูกดูก่อนมาเฮ้ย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  คำเอ้ โอว่าสาวแม่ห้างละนางมีนา
เฮ้ยมันทำได้นี่หว่า
มีดี ดีเดือสมผักทาน งานดีคือสิ่งที่พี่ต้องการขอเคยถึกเจาะ ถึกเจาะ เจาะเจาะ
ขอโทษนะ
ว่า
วงกูก็แหมเนาะให้ค่าตัวเขาร้อยยี่สิบมึงเล่นซะเอา
ครับผม
แม่ให้เดี๋ยวลูกไปเร็วเร็ว เออ อยากร่วมชีว
ชีวิติ
ต
กับไม่ห่างแสลง
เหมือนลูกไอหินเลยอ่ะ ชื่อน้องอะไรคะ อะไรนะคะ
น้องเตยค่ะ
น้องเตย
น้องเต ย
เออ
โตขึ้นอยากเป็นอะไรคะลูก
อยากเป็นคุณครูค่ะ
อยากเป็นคุณครู
คุณแม่ save คลิปตอนที่อยากเป็นคุณครูไว้นะคะ
ครับผม
อยากเป็นกะหรี่ไหมลูก
ขายไอ้นี่เปล่ากะหรี่ปั๊บอะไรอย่างงี้
แม่ขายอะไรตรงไหนอยู่
ไข่ทอดกับผัดไทยค่ะ
แม่ขายทอดกับปลาไทยอร่อยไหมลูก
อ๋อ
ไม่รู้
<laughs> รู้หรือเปล่าว่าไม่อร่อย
ของแม่สะอาดไหมลูก
สะอาด
เอออยู่เป็นอยู่เป็น
อ่า อร่อยให้หกเนาะของแม่เนาะสกปรกให้สิบไปเลย ไหนแม่คะอยู่ร้านตรงไหนคะ คุณแม่ แม่อยู่ไหนแม่ชูมือหน่อยเร็ว
ใช่จริงปะเนี่ย
แป๊บนึงนะ แล้วชูมือกันแปดคนนะกูงงมากสรุปคนไหนแม่
เออ
หนูมีแม่ที่แท้จริงไหมลูก มีเนาะขอบคุณมากๆเลยขอบคุณน้องเตยด้วยนะคะเดี๋ยวพี่เฟิร์สขออนุญาตร้องเพลงช้าๆสักสามสิบผลงานเพลงนะ
เยี่ยมเลย
น้องน้องเตยเข้ามาอีกทีหนึ่งนะน้องเตยเต้นอยู่ข้างล่างก่อนนะอ่าลุงโก้ลุงโก้อยู่ไหนไปหาลุงโก้ไป นะไปหาลุงโก้นะ พี่โก้อย่าไปทำอะไรลูกเขานะพี่ แหมแหมอุ้มซะเป็นลูกเลย